ชูเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอาร์เนอร์ สล็อตชาวดัชวัย 45 ปีค่ะ ที่จะมาเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลมีบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ สล็อตนะคะ ที่ได้ปล่อยมาเมื่อคืนนี้เลยสัมภาษณ์แรกของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลนะคะสำหรับสล็อตเนี่ยก็ได้บอกถึงความรู้สึกนะที่ได้มาเริ่มงานกับลิเวอร์พูลนะคะ ก็ได้บอกว่าผมจะบอกว่าพลังงานของผมเต็มเปี่ยม เพราะว่าวันหยุดที่มีก่อนหน้านี้ ตอนนี้ผมตื่นเต้นจริงๆ แล้วก็รอคอยความท้าทายใหม่ๆ ที่อยู่ตรงหน้าของผมแล้ว เมื่อพูดถึงการประกาศตำแหน่งของเขากับลิเวอร์พูลทำไมมันช้าจังเลย ทางด้านของสล็อตนะคะก็ได้บอกว่าผมคิดว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่จะทำให้การประกาศมันช้า สิ่งแรกและสิ่งสำคัญที่สุดบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าการอำลาของเยอร์เกนคล็อปซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆ จากสิ่งที่ผมเห็นในวันที่เขาบอกลาทีม ซึ่งมันก็เป็นวันเดียวกับที่ผมบอกลาเฟเยนูร์ดด้วย ผมได้เห็นการอำลาในสนาม และหลังจากนั้นเขาก็มีปาร์ตี้อำลาอีกครั้ง ดังนั้นผมคิดว่ามันแฟร์แล้วสำหรับเขาและสโมสร รวมไปถึงแฟนบอลที่ต้องรออีกนิด และค่อยมาหลังจากนั้น ที่สำคัญผมก็แอบไปเที่ยวพักผ่อนอย่างที่คุณได้เห็นกัน และใช่ผมคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่ผมจะมาที่นี่และได้พูดคุยกับคุณ แต่ขอชัดเจนก่อนว่าวันนี้ที่ผมมายังไม่ได้เริ่มงานนะ ผมแค่มาติดต่อกับทีมงานและคนที่ทำงานที่นี่ และแน่นอนว่าเกือบทุกวันริชาร์ดฮิลกับผมได้โทรคุยกัน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับฤดูกาลใหม่ เพื่อให้แน่ใจว่าทีมของเราพร้อม แต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเริ่มทำไปแล้ว แต่มันคือทำจากเบื้องหลังมากกว่าสำหรับความรู้สึกกับการมาเป็นตัวแทนของเยอร์เกนคล็อปสล็อตก็บอกว่าใช่ตอนนี้ผมอายุ 45 แล้ว และดูฟุตบอลมานานมากๆ ผมคิดว่านี่เป็นยุคที่ทุกคนมองไปที่ทีมบาร์เซโลนาที่มีชาบี้ อิเนียสตาแล้วก็เลโอเนลเมสซี่ในยุคที่พวกเขาฟาดฟันกับเรอัลมาดริดในยุคที่มีคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ที่นั่น และผมคิดว่าเมื่อยุคนั้นจบลงการแข่งขันครั้งใหม่ในฟุตบอลยุโรปก็เกิดขึ้น เพราะเยอร์เกนคล็อปของลิเวอร์พูลและเป๊ปกวาร์ดิโอลาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมคิดว่าสำหรับทุกคนที่รักฟุตบอลแล้ว มันเป็นยุคที่มหัศจรรย์มากๆในการดูฟุตบอล ทั้งคู่ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากกันและกัน ใช่ ผมเคยดูเกมของลิเวอร์พูลมามากมาย เกมของซิตี้ก็เช่นกัน เมื่อคุณอาศัยอยู่ในยุโรปพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นลีกที่น่าติดตามที่สุด ใช่แล้วเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่นี่ และผมก็มีความสุขจริงๆกับสิ่งนั้นในฐานะแฟนบอล ตอนนี้ในฐานะผู้สืบทอดตำแหน่งของเยอร์เกนคล็อปเขาอำลาลิเวอร์พูลอย่างสมเกียรติมากๆ ผมคิดว่านี่เป็นทีมที่ดีมาก และมีแฟนบอลที่ดีมากๆเช่นกัน ตอนนี้ผมกำลังตั้งตารอคอยที่จะทำมันแล้ว ถามว่าสำคัญไหมที่คุณต้องคุยกับเยอร์เกน สล็อตก็บอกว่าใช่ ผมก็จะทำแบบเดียวกันที่ผมเคยทำในสโมสรเก่า แต่ผมคิดว่าถ้ามีคนทำงานที่สโมสรแห่งหนึ่งเป็นเวลาถึง 9 ปี และประสบความสำเร็จอย่างมาก คุณก็อยากจะรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับสโมสรนี้จากชายคนนั้นแน่นอน และคุณก็อยากรู้เรื่องราวต่างๆของนักเตะ ดังนั้นคุณสามารถใช้ข้อมูลทั้งหมดที่เขามี เพราะเขาทำไว้ดีมากๆ เขาก็ได้แนะนำสิ่งดีๆแก่ผมมามากกว่า 2-3 อย่างเลยแหละ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ประทับใจต่อผมมากที่สุดก็คือเขามีความสุขต่อการมาของตัวผมมาก แล้วผมคิดว่าเขาพูดสิ่งนั้นผ่านสื่อด้วยนะ เขาจะเป็นแฟนตัวยงของผมต่อจากนี้ เพราะว่าเขาจะ support ลิเวอร์พูลด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อพูดถึงความคล้ายของสล็อตกับเยอร์เกนคล็อป สล็อตก็บอกว่าผมคิดว่าเราคล้ายกันนะ แล้วผมคิดว่านั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมได้เข้ามาที่นี่ เพราะผมคิดว่าวิธีที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวแทนคล็อปอาจจะไม่ใช่การหาโค้ชประเภทเดียวกันเป๊ะๆหรอก แต่ผมคิดว่าเมื่อลิเวอร์พูลได้ทำบางสิ่งประสบความสำเร็จด้วยวิธีการบางอย่าง บางทีคุณก็อาจจะอยากต่อยอดจากสิ่งนั้นต่อไป และนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่พวกเขาเลือกผม สำหรับสไตล์การเล่นของผมแล้วคือสไตล์การเล่นแบบโค้ชยุคใหม่ บรรดาโค้ชยุคใหม่หลายๆคนเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากการแข่งขันระหว่างซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูล เราทุกคนได้รับแรงบันดาลใจจากกวาร์ดิโอลาแล้วก็คล็อป เมื่อถูกถามถึงนักเตะชุดปัจจุบันของลิเวอร์พูล สล็อตก็ได้บอกว่านี่คือทีมที่ดีจริงๆ และเรามีนักเตะที่ดี เราสามารถอยู่ในระดับท็อปได้นานมากๆ แต่ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเราอยากเห็นลิเวอร์พูลอยู่เหนือกว่าอันดับ 3 และนี่คือความท้าทายที่เราต้องเผชิญกันในเวลานี้ ผมได้ติดต่อกับพวกเขาบางคนแล้ว แต่เริ่มติดต่อหลังจากที่เยอร์เกนคล็อปออกไปแล้วนะ เพราะว่าผมคิดว่านั่นคือสิ่งสำคัญที่จะต้องให้ความเป็นธรรมกับเยอร์เกนคล็อปแล้วก็ความยุติธรรมต่อตัวนักเตะด้วย เป็นผมก็คงไม่แฮปปี้นักหรอกถ้ามีคนมารับช่วงต่อจากผม แล้วก็ไปติดต่อนักเตะของผมก่อนที่ผมจะออกไป แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว มันคงเหมาะสมที่ผมจะเริ่มติดต่อกับตัวนักเตะ และคนแรกที่ผมติดต่อไปนั่นก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายมากๆสำหรับผม เพราะเราสามารถพูดภาษาดัตช์ได้หลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มโทรคุยกับคนอื่นอีก 2-3 คนก็ไม่ได้มากนักหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่ยังเล่นยูโรแล้วก็โคปาอเมริกากันอยู่ ดังนั้นการรักษาระยะไว้ก่อนน่าจะเป็นทางออกที่ดี แต่ผมก็ยังสนใจผลงานของพวกเขากับทีมชาตินะ โดยเฉพาะแข้งดัตช์นี่แหละ พอทัวร์นาเมนต์จบลงผมจะได้เจอหน้าพวกเขา ซึ่งผมคิดว่าการเจอหน้ากันเป็นวิธีทำความรู้จักกันได้ดีกว่าการคุยผ่านซูม ก่อนที่จะปิดท้ายบทสัมภาษณ์ของสล็อตนะคะ ก็ได้ให้สล็อตฝากข้อความถึง The Kop ทั่วโลกด้วย สล็อตก็บอกว่ามันมีช่องว่างของการเปลี่ยนแปลง แต่หวังว่าช่องว่างนั้นมันจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะ เพราะว่าเรายังมีนักเตะกลุ่มเดิมๆ เรายังมีแฟนบอลเหมือนเดิม และถ้าทั้งคู่มีเป้าหมายเดียวกัน นั่นจะทำให้ชีวิตผมง่ายขึ้นมากๆ ผมหวังว่าพวกเขาจะปรากฏตัวอีกครั้งในฤดูกาลหน้า ผมจะทำทุกอย่างโดยอำนาจของผม เพื่อเป็นผู้นำทีมในวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และนี่ก็คือสารจากกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเรานะคะ ยังไง support บอสเสมอจ้า support อยู่แล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเขาไว้ก่อนนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับบอสคนใหม่ของพวกเราอาร์เนอร์สล็อตค่ะ ก่อนจะตัดสินต้องให้เวลากันหน่อย แต่ว่าจะให้เวลาบอสคนนี้กี่ปีดีคะทุกคน ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ